ไปเก็บผักกันนะคะ เน้นข่าอ่อนนะคะ จะได้ทานได้ด้วย ระหว่างทางเก็บชมพู่นิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านไร่คุณธรรม วันนี้จะมาชวนทำแกงข่าไก่ใส่หัวปีนะคะ เมื่อวานไปปลูกกล้วยนะคะ ได้หัวปีมาเยอะเลย ก็เลยจะมาชวนทำแกงข่าไก่กันค่ะ เนี่ยดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ
จะมีหัวปลี พริกแดงจินดา น้ำปลา ข่าอ่อน และน้ำมะนาว ใบมะกรูด ตะไคร้ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ พริกขี้หนู สะโพกไก่ หัวกะทิ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ มาดูวิธีการปรุงกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในกระทะ พอน้ำเริ่มร้อนให้ใส่ข่าอ่อนนะคะ กับตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไก่สับค่ะ ไม่ต้องคนค่ะ ไก่เขาจะได้ไม่คาว จะออกหวานนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเท่ากับไก่เนี่ยเขาสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ให้ใส่กะทิลงไปได้เลยค่ะ พอเห็นว่ากะทิเดือดนะคะ ให้ใส่หัวปลีลงไปนะคะ ใช้ตะหลิวเนี่ยกดหัวปลีให้เขาจมน้ำแกงนะคะ หัวปลีจะได้ไม่ดำ ทีนี้ก็ให้ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยน้ำปลา มะนาวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักห้านาทีนะคะ จึงใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ พริกแดงจินดาหั่นแล้วก็ ตามด้วยพริกขี้หนูตำนะคะ คนให้ทุกอย่างเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ หลัง หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ชิมรสนะคะ เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว
ทำกับข้าวใกล้เสร็จแล้วค่ะ ฝนกำลังจะตกนะคะ เดี๋ยวต้องชิมก่อนค่ะว่ารสชาติอร่อย แค่ไหน นี่นะคะ ร้อนๆกำลังดีเลย อืม ร้อน หวานกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นกะทิค่ะ แล้ว แล้วตัวเนี้ยมันจะออก เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะคะ หูยซดร้อนๆนี่แบบคล่องคอมากเลย อืม มาทานกันค่ะ